ปีใหม่แห่นเลย โดดแล
ดูอุ้ย้
ว
อุ้ยดอกนี่พี่น้องถุงนี่ เอา บ่รอดบ่รอด สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นปลาอยู่คิริมาศ Sukhothai พี่น้องครับหมองเก้านะพี่น้อง เป็นคลองน้ำหมองเก้านะครับมันเนี่ย น้ำก็ลดลงไปอีกแล้วพี่น้องขึ้นขึ้นลดลดอยู่นี่ละ โอ้ จะปลาสิเป็นจังได ว่าน้ำมัน ขึ้นครับมันนี่ลดลงไปเลย น้ำน้ำ
เทียงน้อยโพแล้ว
อ่า ปลาสิกินหรือปลาสิลงมันนี่
อืม มามาตรฐานไหม
อย่างไรบาทแรก
โดดแล้วโอ
บาทแรกบาทแรก้ เอ้ย ปลาซอยปลาซอยพี่น้องรอบนี้ น้ำมันก็ไหลอยู่ครับแต่มันน้ำเอื้อยๆเสียนะฮะ ไหลบนแห้ง ปลาปากหน่อย ข้างหน้าข้างหลังนี่เพิ่งยังเข็ดหน้าอยู่พี่น้องนี่ ข้างหลังนี่ครับยังเสียงรถนี่
หลายให้เนาะ
อืม อ่ะมีโดดมียังพี่น้อง อืม
<laughs> เสียงอะไรแตก ฟังเสียงรถไปน้ำเด้อ โดดแล้ว
โอ้ปลากระแยงหน่อย
น้อยก็น้อยโพด <laughs> น้อยคัก น้อยอีหลีเหรอ
ปลาใส่หัวแข็งพี่น้องหมู่บ้านบ่ค่อยมาปานใดครับมื้อนี้
มาเรื่อยๆเด้อ
อ่ามาเรื่อยเด้อ
<laughs> อย่าหายไปเด้
กับปลากระด้ามหน่อย นะครับ อย่างนี้ก็ฝากไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อยอดำนะครับยอดำพิเศษยอขาพิเศษกระโปรง ยกย่อครับ ไปสนอกสนใจยอดำพิเศษตาวีครับก็สอบถามเขามาได้พี่น้องทักไลน์มาได้เอ้าโดดแล้วโดดแล้ว
โดดแล้ว
ทักไลน์เขามาพี่น้อง
แง่คิดว่าไม่มีซะแล้วงี้ <laughs> โดด โดดไปแล้วคิดว่าไม่มีนะ
โดดไปตัวนึงว่าหัน
ชนยอแล้วก็ไปมัน
เดี๋ยวบางทีเข้าใจพี่น้องบางทีทักไลน์บาง บางทีเคสบ่เป็นจังซี่พี่น้องก็ โทรมาเลยครับโทรเข้ามา คุยรายละเอียดกันเลยพี่น้อง ไปเดือดไง แต่โทรมาคุยโทรมาสอบถามครับ เดี๋ยวผมแจ้งรายละเอียดไปจึงคอยตัดสินใจอีกทีหนึ่งอะไรพี่น้อง ตอนนี้ก็พยายามฝ่าวส่งให้เร็วที่สุดพี่น้อง โอ้อาทิตย์นี้ แดดที่เก่าพี่น้อง น้ำมันไหลเอ้ย มองนี่เพิ่นใส่หม้องนะพี่น้องนี่จะปลามันสิเป็นยังไงมันสิ
ถัด ถัดไปข้างหน้าไฟ
เออมันไฟหน้าไฟห้าเขาไล่ปลาลงมาข้างล่าง อ่าปลามันลงมาพี่นะพี่น้อง
โอ้โดดแล้ว
โดนแล้วโดนแล้วโอ้ มีแต่ปลาสอยปลาสอยปลาสอย
เอาคือมี <laughs> เห็นโดดแต่หลายตัวมันคือมีแค่นั้น
เดี๋ยวซ้ำ นี่มันหัวมันเสียแล้วพี่น้องนี่ รุดกับบุรุษ ใครได้พี่น้องมันปลากระจกบ่ค่อยหลายมื้อนี่
อืม
บ่คือหมู่บ้าน
อย่าไป อย่าไปถามหามัน
หมู่บ้านน่ะแตก
เป็นกองเป็นกองอ่ะ
ติดขากพี่น้องหมู่บ้านน่ะ แห้งยกแห้งติดเรื่อยๆครับไป กระจก แต่ใครครับนี่จะพอปลาสอยมันนี่ครับเนี่ย ตัวอาจสิบ่ใหญ่ปานใดก็ยังดีครับมาโดดโซ่โดดยัง อ่าพวกตะเพียนพวกยังมาลงเข่าลงยังเสร็จนะพี่น้อง พอทุกมือครับพี่น้องปลาปาก ก็สิได้มันบ่ได้มันอีกเรื่องหนึ่งบาทนี่ เอ้ยยกท่านมันบ่
โดดแล้ว โดดแล้ว
โอ้
โดดแล้ว ไม่มันเลยไปแล้วบ่ มันเลยมาทางนี้มันโดดไป โดดจ้วงจ้วงจ้วงอยู่ทางนี้ไหม
บางทีก็ยกก้อนบางทีก็ยกสางสิพี่น้อง
บางทีก็เลยบางทีก็ไปไปถึงอยู่
เออ มันจะอยู่แถวๆผมว่าหันเลย
นี่มันอยู่ริมนี่
นี่ริมนี่
อ่าริมนี้พอดี ขานี้พอดีเนี่ย
โดดไปครับ
หลายตัวเลย
ก็ดีพี่น้องโดดจังซี่ก็ดี พอได้ลุ้นน้ำกันนะฮะ คลองธรรมศาสตร์พี่น้องเลย
เสียงนกเสียงกัน
อันนี้เป็นคลองน้ำเด้อครับเป็นคลองน้ำ มันมีมีพี่บางคนก็ว่ายังเป็นสาเป็นอย่างอยู่ไหมครับเป็นคลองน้ำพี่น้อง
จะให้ บอกว่าถึงมันยาวไปนู่นมันบังต้นไม้มันเลยไม่เห็นไปทางเรื่อยๆ
เป็นน้ำคลองน้ำนะครับเป็นคลอง คลิปผมง่ายๆคลิปผมเป็นคลองนะพี่น้อง นี่คลิปเดียวที่ผมยกยูสาครับนั่นนะเป็นคลองหมดเลย
สาเดี๋ยวนี้มันยกไม่ได้แล้วแถวนี้ โดนแล้ว
อุ้ย ตัวนั้นบอกหอยก็มาแล้ว
ฮะ
ปลากระจก
อืมนั่นแหละบอกแล้วไปไปถามหามัน
มันจะอยู่ไปปลายไปนะแบบนี้
อืม
เดี๋ยวก็รอไปเรื่อยแล้วแล้วจะสิมาบาดมาทางไหน
แต่มันอยู่ในหลุมมันอ่ะมันมีหลุมอ่ะ
อืม ขายเป็นแอ่งอ่ะพี่น้องอยู่หั่นนะ
อืม
อากาศก็เริ่มกลับสิกลับมาฮ้อนแล้วพี่น้อง
<laughs> หนาวเลยสี่ห้ามือ
เออ ไปซื้อเสื้อแขนยาวมากคือสิบ่ได้ใส่แล้วครับปีนี้
<laughs> แขวนไว้เลย
เอ้ยตัวกันไปซื้อเสื้อแขนยาว
ซื้อผ้านวมพร้อมเด้อ
เออ
<laughs>
นึกว่ามันสิหนาวหลายมื้อพี่น้องก็ไปซื้อ มาไว้นะครับ
เผื่อมันปุ๊บปั๊บหนาวอีก
อืม เบิ่งช่วงแล้วคือสิบ่หนาวแล้วบัดนี้
กับว่าแน่ปีใหม่แห่นเลย โดดแล
ดู
้
อุ้ย
ว
อุ้ยดอกนี่พี่น้องถุงนี่ เอา บ่รอดบ่รอด
หลอดอยู่
รอดไปอยู่บ่ว่าหั่น
โอ้ยตั้งหลายตัว
ว่า
<laughs> บ่หลอดจึงได้
แน่บ่ทัน
ไปจิ้วจิ้วอยู่
ไปไปไปขาวๆนี่
มีการ
ปุ่งนี่พี่น้องเอ้ย
มีการบ่หลอดมาซ่าน แต่จิ้วจิ้วไปแต่หลายตัวอยู่
เพราะมันตึงตึงตึงอ่ะแต่ไอ้ตอนยกขึ้นมานะ
อืม อืม กุ้งโดดตึงดึงตึงดึง
เออเดี๋ยวสิแบกมาละมื้ออื่นนี่ละ เดี๋ยวมานั่งพี่น้องมื้ออื่นนี่ละ เอามาย่อปลาว่างนี่เอาย่อกุ้งว่างนี่พี่น้อง
อืม ยกสองอย่างโลด
เออหากินทั้งสองอย่างเลย
อืมมันไม่ใช่มันโดดตึงดึงตึงดึงอยู่ไหนกุ้ง
มันเพราะนี่ไผมันยกกันนะแถวนี้พี่น้อง
มีอะ แล้วตัวโตๆดีนะ
เดี๋ยวสิมาว่างใกล้ๆกันนี่ละ
วางหมองแถวนั้น
ใช่ทั้งปลาทั้งกุ้งไปกินพี่น้องมื้ออื่นนี่เดี๋ยวไป เอาย่อไปแอลครับ
<laughs> ไปยืมยอไปแอลกัน
ยอกุ้งก็มีขายพี่น้องทักเข้ามาครับมาคุยรายละเอียดกันพี่น้อง ยอกุ้งนี่น้อยละที่ผมอ่า ที่ไปยกกุ้งก็ไปแอลมานะครับ พูดละ
โอ้โห จะให้ดูมันก็ไม่เห็นแล้วมันลงป่าไปแล้ว มันเกาะต้นไม้ไปแล้วอะ
ไล่จิกกันไล่ตีกัน
อันนี้อันนี้นกเอี้ยง
จ้า
โดดแล้ว อันนี้โดดไม่ทัน <laughs> ฟุ้งไม่ค่อยโตปานใด
อืม บ่ทันนะพี่น้อง นี่ครับมันสิดีอย่างมันยังเขาสั่นลงมาสิพี่น้องนี่ นี่ครับ
นอกจากเสียบเหงือกเนี่ย
นอกจากเสียบเหงือกขึ้นตัวนี้พี่น้องนี่เสียบเหงือกนี่มันสิ
อยู่กักเลยแหละ
สั้นยากเราต้องดึงออกว่าเอาครับ นี่ครับ ไม่บ่เสียเวลาเก็บหลายบันไดพี่น้อง ปึ๊บ ไป ติดติดติด
อ่าติดติดติด
ติดหน่อยเพิ่นก็บ่ดิ้นได้เดียวนี่ อึ๊บ
ถุงถุงมันไอ้นี่ละมันเปื่อยละ
อืมใส่เป็นคุ้มแล้วพี่น้องนี่
ค่อยเปลี่ยนใหม่
จะมาตักปลามาจากกิโลแล้วตัวนี้
<laughs> ทั้งปลาเล็กปลาโต
เดี๋ยวเขาไปซื้อร้านค้าแล้วแต่ที่มัน ช่วงไปแอลนะ
เอามา อืม
เดี๋ยวเราต้องมาต่อใหม่เอาคือ
อันนี้ก็นั่นได้เอามาเย็บติดก็ได้
อืม
แบบนี้แหละถุงเนี่ย
ไม่เจ็บอ่ะ
เอามาเย็บเอา
แต่คลายน้ำมันไหลมาจากทางซ้ายมือนี่พี่น้อง จากทางซ้ายมือมาทางนี้นะฮะ เพราะว่าพักตบเนี่ย
มันไหลย้อนกลับใช่ไหม อืมจริงๆอีหลีเลยเนี่ย
ฮะ
เหมือนมันไหลมาทางนี้อีหลี
เออผมพักเนี่ย มันลอยมาเนี่ย
ว่าลมพัดมันก็บ่แม่นแน่น่ะ
บ่แม่น มันเอื่อยเอื่อยอยู่พี่น้อง เอ้า ปลานี้มาโดดโซ่เลยเบ้ย
โดดแล้วนึง ดีนะไม่ ไม่พลาดจักตัว
ดีมันโดดตำ
ตามขอบยอเด้งกลับมาอีก
ขอบย่อพี่น้อง ปลาซอยปลาซอย
ปลาสร้อยลูกนุ่นมาแล้วเนี่ย
เออมาแล้ว
เริ่มมาแล้ว
ตัวมันใหญ่ดีพี่น้องข้องนี่มองนี่นะหันได้ติดกับ ตัว
ตัวสวยๆเลยล่ะ
อืม ปลาสอยลูกนุ่น ปลาสอยไหม ไงประท่านมูเขาบนนี่ ย่างเข็มมันน้องพี่น้องมาละ
<laughs>
อันนี้นิ้วซี่ผมแล้วเนี่ยในตัวปลา
เออ
โอ้
นิ้วก้อยยังว่าใหญ่เกิน นิ้วนิ้วก้อยยังว่าใหญ่กว่าไง
อืม
ซ้ำปลากระจกกันมึงเนี่ย
มันน้อยก็เอาไปถิ่มไปพี่น้อง
ปล่อยมันไปก่อน
อืม เอาตัวพ่อเอาตัวพ่อกินได้ไปฮะ
หน่อย
คนซื้อไปเขาก็ เจ็ด มันเอาไปตัวหน่อยให้เขาครับ
มันเฮ็ดยากตัวนั้น
เฮ็ดยากครับพี่น้อง ปลากระจกก็
ใช่ดูก็อาอาอยู่นู่นในป่า
มีห้างมาหรือบุญนี่
จากมันเกาะที่เดียวตั้งหลายตัวเนี่ยนั่น
อืม
โดดแล้ว
เล็กโต เล็กโต
สามตัวสี่ตัว ก็ปลากระจกมือนี่โตเลยเด้
เออ ตัวใหญ่ก็หมู่บ้านอยู่พี่น้อง ปลากระจก
ปลากระจกตัวโตอยู่
ตัวใหญ่ก็หมู่บ้านมีตัวหน่อยๆครับปลากระจก เออพี่ๆที่ได้ย่อไปแล้วก็ส่งรูปส่งยังมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องไปยกย่อ ส่งทั้งไลน์มาให้เบิ่งเลยครับ
มันเป็นจังได
อ่าหาอยากหากินคือกันพี่น้อง อัน ซื้อย่อไปแล้วย่อแปดศอกซื้อย่อแปดศอกไปก็ใส่ขาแปดศอกด้วยพี่น้องเด้อ บ่ต้องไปใส่เพื่อใส่หยังครับใส่แปดศอกไปเลย เจ็ดกับเจ็ดศอกครับ
เพาะของมัน
ไปพอดีไปเลยพี่น้อง เพราะว่าย่อมันสิบ่ได้ขาดได้เกินขึ้นไปซื้อตามท้องตลาดนะครับ มันเป็นย่อย่อดำพิเศษมันก็สิได้ขนาดมันเลยพี่น้อง อ่าบ่ต้องไปเพื่อไปหยัง
ดูแล้วโอ้ยใบจะสามสี่
โอ้ย คุณล่ะพี่น้องเอ้ยเติมมาแล้วไปเก่ง ไม่โดดทุกรอบพี่น้องนี่ ไป ไปซอย
เนี่ยติดเรื่อยๆอย่างนี้ละดี
อืม ผมว่าเพิ่นบ่มาดิพี่น้องผมว่านี่ บ่ค่อยมาเลยผมว่า
เมื่อวานยังงงกับน้ำอยู่
เออไปทางไหนดีวะผมว่าคิด นำทั้งฝุ่นก็มานำทั้งผีก็มา มาส้นกันนะพี่น้อง
มันยัง
ฟองอีงูนี่
อืม ปลาหันแล้ว
อืม เอาเงี้ยเบิ่งก่อนพี่น้องห้ามันฟุกบ่เข้าย่อพี่น้องอยู่อยู่ไก่ย่อแท้
โดดแล้ว
ดูนะ นี่พี่น้องสั้นมากอะเอาสิละ เบิ่งเอาเราพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวว่าสิว่าโฆษณาสินค้าอีกละ พันเขาว่านำ
ช่วงฤดูทำนา
อืม เบิ่งส่งคือสิติดเรื่อยๆอยู่พี่น้อง หรือว่าสายมากอะหายไปสิ
ชักแล้ว คอยดูต่อไป
เออ ไอ้ยกไปยกมาปลาบ่หายมันตัวน้อยลงน้อยลงเนี่ย มาอยู่คนเดียวพี่น้องป่าบ่เห็น สองมือบ่เห็นเราเหมือนบ่เขามายกเลย
เราคาดว่ามันบ่ติดมั้งก็เลยมามา
อืม
เออไปธุระอย่างอื่นนะ
หรือไปคล้องอื่นก็บ่ฮู้
แต่เราคงมีหลายหมองแล้ว
เออ มีหลายหม่องพี่น้องคล้องนี่บ่ติดกันไปอีกคล้องนึงซั่นนะครับ
แยกย่อยไปเลย อืมไปแล้ว
โดดไปละ
อืม
แน่บ่เขียนพี่น้อง
ตัวโตอยู่
ทางนี้มันแดดแล้วนะครับก็เลยบ่ได้แนม เออ ไปไป ปึ๊บ เตะมองพอดีพี่น้องมองนี้ ตรวจปะ
โดดแล้วโดดแล้ว โอ้ปลากุลาม
ปลากุล่ามปลากระแยงพี่น้อง ตัวไข่ครับพี่น้องตัวนี้รอบนี้ปลากระแยง อึ๊บ ปลายังไม่โดดออกไปนี้ไปมาหัน
จากไม่ได้มอง
เห็นยกย่อเสร็จแล้วมันโดดไปฝุ่น
ปลาสวยมั้ง
ใส่ลูกนุ่นใส่กุล่ามปลากุล่าม รอน้ำพี่น้องรอน้ำฟังน้ำอย่างนี้พี่น้อง
เนาะริมเลยมั้ง
อันต้องลงไปยืนนี่ครับยังสิหัวกุ้งหลายบ่หลายพี่น้อง
เอาขาไปลงไปตอดให้มันตอดดู
เออ
แต่มันคงจะหลายเรามันดีดเนี่ย
หลายอยู่หลายอยู่มันไม่แพ้ยกน้ำหนาคว้างนี่
มันดีดตึงดีดตึงอยู่
อืม ทางผุนมันเห็นปลางาไปยังไม่ยังโดดนะทางผุนเห็นหลายอยู่
โดดแล้ว
นี่นี่ มันก็เตี้ยจังสิล่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ปลา
ปลาสอยก็มีด้วย
อืม มันบ่ได้หาไปก็ติดไปครับยกไปก็ติดไปอยู่
แต่น้ำมันมาชนกันเนาะเป็นฝ่า
อ่า
โดดแล
อึ๊บ
้วโอ้ตัวโตไปอีก
บ่พ้นว่าแม่นบ่
<laughs> พ้น
พ้นบ่
เออโดดลงมานี่เลย
โดดพี่
เออ
แน่ทั้งแน่ทั้งซ้ายมืออยู่ของ
ทางขวาตัวเบลอ
ยกไปยกมาตัวปลาหน่อยลงหน่อยลงพี่น้องบ้านนี่ มันไม่มีตัวใหญ่มาโดดนะฮะ ครับผลงานมาเลยพี่น้อง <laughs> ตัวปลา <laughs> มัวหมานครับพี่น้องวันนี้ ได้ประมาณโลเลยนะครับได้ประมาณโลนึงนี่นะปลาสอยปลานี่ครับ มาข้าวเดียวก็หายไปเลยพี่น้องมันก็สิติดทีละตัวสองตัวก็เลย กลับดีกว่าครับเนี่ย ครับตรงนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้องเด้อครับเป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับผม